ท่าไปเลยนะฮะมือไม้นี่ไปกล้องเก็บได้หมด
ขนาดประมาณนี้นะครับ
จะอยู่แค่นี้
แดดแดดใช่ไหม
ข้างล่างนี้แล้วแต่เลย ข้างล่างไม่ต้องเน้นครับ
มาดูฟิวหน้าหน่อยครับ
ไปครับผม
ไม่ออกแต่เอาอารมณ์ได้ ส่วนมากมองกล้องหรือว่ามองทั่วไปครับ
กล้องได้เป็นบางจังหวะ
มองกล้องครับ
แสดงว่าส่วนใหญ่มองอย่างอื่น แล้วมองกล้อง
มองกล้องเน้นเน้นเน้นมองกล้องก่อนครับ
เน้นมองกล้องนะครับผู้กำกับขอน้ำไปหน่อยครับน้ำอยู่ข้างๆใต้โต๊ะครับ
ครับ
มองกล้องร้องไป
มาเพลงครับผม ผมดูก่อนนะครับผม
ปากเกิดมีน้ำลายไหมพี่
สวัสดีและสวัสดี
ครับเยี่ยวหมดเยี่ยว โอ้มันไม่เยี่ยว ขอให้ได้น้ำเดียวไหมครับสองสามสี่ ขาไม่ได้ครับ รับหน้า
อากาศดีนะครับไม่แดดมากนะครับเนี่ยถือว่าได้ไหมครับแสงแบบนี้
คอมเมนต์ว่าไงบ้างมาอ่านให้ฟังสิ ไม่มีคอมเมนต์ไปอ่านในเพจแม่ปองก็ได้ ไลฟ์แม่ปอง ฮะ
พันกว่าแล้วครับตอนนี้ เฟซบุ๊ก นะครับตอนนี้
พันกว่าแล้วนะฮะโอ้ยถ้าเป็นเพจแม่ปองไม่ต้องห่วงหรอกครับ
อ่าพร้อมนะครับพร้อม
พันหลักหมื่น ครับผมไป
มาลองดู
โอเคครับผม
ปล่อยตามอารมณ์เลยนะครับผู้กำกับ
ตามลมครับผม
ครับครับตามอารมณ์ไปเลยครับ
ครับ
ออกเสียงจริงได้เลยนะครับ
ออกเสียงจริงนะครับห้าลิมซีนะครับเสียงเต็มนะฮะ
ร้องเหมือนในห้องอัด
ถ้าถ้าผมร้องผิดเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
ก็จะรู้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
ความไปเลยครับ
อ่าพร้อม
โอ้เพลงตัวเองร้องผิดก็ไม่น่าหรอกครับ
สวัสดีครับพี่
ห้าสี่สามสอง
อยากจะได้อะไรขอให้ได้ให้โดนให้ตะโกนออกไป ให้สมใจสมปอง
อ่ารอยยิ้มเยอะหน่อยยิ้มเยอะหน่อยอ่า อารมณ์ดีอารมณ์ดี ติดน้ำมนต์
เทเทมา เจอ
ไม่ว่าจะเป็นพอสอพี่สาวหรือเพื่อนสาวให้ happy ยาวๆมีแต่ความสุขใจ ใครที่ยังโสดอยู่ในโหมดไม่มีใครก็ให้เจอคนรู้ใจสมดังใจปองอยากจะรวยก็ให้รวยให้ถูกหวยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน
อยู่ในโบสถ์ไม่มีใคร
อยากจะเห็น ทุกๆคน อยากได้อะไรให้สมดังใจมาให้เอาอยากรวยก็ให้สมปองรักใครก็ให้สมปองอยากตายก็ให้สมปองอยากจึงก็ให้สมปองอยากดังก็ให้สมปองอยากปัวก็ให้สมปองคิดอะไรก็ให้สมปองให้สมดังใจหมายปองสุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตังขอให้สุขคารังขอให้สุขคารู้สุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตังขอให้สุขคารังขอให้ตังคารู้ โย โย
โย
โย
มา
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 มา ย่อมมาแล้วมาหน่อย
โยมาแล้วมาหน่อย
เตรียมจะไปซื้อ กวนละวาซาร่าน่ะนะ
ไม่เป็นไร
ไอ้เราหาฟองไปเสียหรอ
ไป เฮ้ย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 
ให้พรคนให้พรคน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้
อยากจะรวยก็ให้รวย
เออ เฮ้บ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 
ให้ถูกหวยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน
จะ
อยากจะเห็น
ทุกทุกคนเออ
ทุกๆคน อยากได้อะไรให้สมดังใจมาให้ปองอยากรวยก็ให้สมปอง
ไม่ เยี่ยม
รักใครก็ให้สมปองอยากตาชก็ให้สมปองอยากจึงก็ให้สมปองอยากดังก็ให้สมปองอยากปัวก็ให้สมปองคิดอะไรก็ให้สมปอง
ไป สุดยอด acting
ให้สมดังใจหมายปองสุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตัง
กระเป๋าแล้วมีตังค์
ขอให้สุขคารังขอให้สุขคารู้สุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตังขอให้สุขคารังขอให้ปังคารู้
ขอให้ปังขาด
สุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตังขอให้สุขคารังขอให้สุขคารู้สุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตังขอให้สุขคารังขอให้
ขอให้ปังค่ะ
คารู
เอาหลวงพ่อก็มาทางโน้น
้
เจอ
โอเค
ไป
ครับครับครับ
เฮึบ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 
ทุกวัดพี่น้องทุกวัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พักกันครับครับ
ถึงมันสภาพบ่ใดเฮึบ
ถึงแม้สภาพบ่ได้
โอเคครับ
หลวงพ่อมาพอดี
อ่ะ ขอ playback หน่อยครับ
เออ
ผมเป็นพระเก่า
เอาสมปองครับมาดู playback นิดหนึ่ง
พระต้องมาน้ำเลยครับ
ถามหาสมปองเขามาดูเลยนะ
ได้ครับ ทั่วบ้านเลยทีเดียว
ติด
โอ้ยทำไงผมจะไม่งอก <laughs> จากแม่นยัง
อ๋อมีอยู่
เสียบให้นะครับเดี๋ยวได้ก็ได้ครับ โอ้โห
พยายามให้มือมันเป็นแบบไม่ไม่ซีเรียสคือให้มันแบบให้ผายทำให้มันเป็นแบบเป็นแบบโยแลบโยแลบโยไม่ไม่ต้องกำเหมือนจะเป็นนักมวยนะครับโอเคครับ
มือไม่ซีเรียสเนาะ แลบโยแลบโยเนาะ ตีนกาจะเยอะนะครับ
ครับผมเรียนกายอย่างเยอะนะครับผม
หน้าตาไปเถอะ
แม่ปอง
ได้เลยครับผม
จ้าครับอ่า
มาเลยลูก
อย่าได้จ้า หลังโสด
เอามาถ่ายด้วยกันแล้วถ่ายเขาหน่อยแล้วตัวเล็กแล้ว อยากจะรวยดีก็ให้รวย อยากเต้นเนาะ
อีกทีนะคะ
โยกก่อนเนาะพี่เนาะ
มายัง
เบาๆพอน่ารักน่ารัก
ก็ เนี่ยเก็บเก็บเออออมออมจับมุมออมออจับมุม
สวัสดีครับ เอาถ่ายไหมพี่ยื่นกล้องให้น้องเรา มาเลยครับมาเล็กมาได้เลยครับ
ทำไมอยากถ่ายพี่ทิศสมปองไม่ทันข้างหลัง
ลูกชายใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
ตามมาอาจารย์
ครับผม
แฟนคลับแฟนคลับ
ครับผม
ลูกชายเหรอเนี่ย
ครับผมสวัสดียังลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะสองคนเหรอ
โอเคครับขอบคุณ
ครับสองคนครับนี่ครับ
นี่เหรอนี่คนเล็ก
คนเล็ก
พ่อยังหล่ออยู่เนาะ
ครับผมยังไงอย่าลืมนะสมปองนะสมปองนะครับใน ยูทูบ พี่
เอาเลยครับ
ต้องยิ้มตลอดนะผมนะ ลูกเมนลูก
ออม
ต้องยิ้มตลอด
ออม
ภาพก็มีความสุข
สวัสดีครับผม
สนุกสนานกัน
สวัสดีครับลูกชาย
ครับ
พี่มหาครับ
ครับ
ลูกไส้ครับลูกไส้หน่อยลูกไส้ใหญ่ครับ
เอาหมดดีบุญนะสวัสดีครับลูกชายหน่อยลูกชายใหญ่
นะครับผมเอาเตรียม
ไทยงามๆร้อนๆนะบุญนะ
ไป
ไทยต้องทำแบรนด์
ของของฟางได้ครับได้เก็บหมดแล้วครับเก็บรวมรวม
ต้องยิ้มผมไม่ยิ้มไม่ได้เลย หน้าดู
สวัสดีครับผม
บูมกาแฟให้หน่อยลูก
เพลงนี้มันค่อนข้างที่จะแมสไง
พอรวยแล้วก็มีความ
คนเนี่ยมีความสุขตลอด
ดังก็มีความสุขปังก็มีความสุข
ทีนี้ปรึกษานิดนึง มันจะเห็นผมขาวนี่มันไม่ได้เลย
โย โย ไม่อยากเอาแม่ไม่อยากเอา
ขาวไม่ดีนะ
อ๋ออ๋อ
กลัวระบาดซาร่า
เอาภาพนิ่งให้พ่อก่อน